สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธนิสา เจริญ วันนี้จะออกมาแนะนำ สถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดเพชรบุรีนะคะ ก็คือวัดกำแพงแลงซึ่งเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ใน สถานที่หนึ่งของจังหวัดเพชรบุรี วัดกำแพงแลงหรือวัดเทพปราสาทศิลาแลงตั้งอยู่ในเขตตำบลท่าลาดอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรี อยู่ห่างจากแม่น้ำเพชรบุรี ทางตะวันออกประมาณ 1 กิโลเมตร ชื่อเดิมนะคะ ไม่มีผู้ใดทราบแน่ชัดสำหรับชื่อที่เรียกกันว่าวัดกำแพงแลง นั้นคงเป็นที่ให้ผู้คนในสมัยหลังเรียกกันตามลักษณะที่พบเห็น เนื่องจากภายในวัดมีปราสาทเขมรก่อด้วยศิลาแลงและมีกำแพงศิลาแลงล้อมรอบ จากลักษณะดังกล่าวจึงเป็นที่มาของวัดนี้จึงชื่อว่าวัดกำแพงแลง หมายถึงกำแพงวัดที่ก่อด้วยกำแพงแลงนั่นเอง แล้วเราก็เดินต่อมาเรื่อยๆนะคะ ก็จะเจอหลวงพ่อเพชร ซึ่งมีไว้ให้เราได้กราบสักการะกันค่ะ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นหลวงพ่อทอง นี่นะคะผู้คนกำลังมาสักการะกันเลยค่ะ นี่ก็คือบรรยากาศรอบๆบริเวณวัดกำแพงแลงนะคะ เห็นไหมคะว่าบรรยากาศเงียบสงบน่ามา ท่องเที่ยว น่ามากราบไหว้สักการะกันค่ะ ก็กำลังจะมากราบไหว้สักการะหลวงพ่อเพชรกันนะคะ ถ้าเกิดผู้ใดได้มีโอกาสมาที่จังหวัดเพชรบุรีก็เชิญชวนมากราบไหว้สักการะ หลวงพ่อเพชรที่วัดกำแพงแลงด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ข้าพเจ้าขอขอบคุณวัดกำแพงแลงนะคะ ที่ให้ เอื้ออำนวยสถานที่ถ่ายทำให้ข้าพเจ้าได้ทำวิดีโอครั้งนี้ได้เสร็จสิ้นสมบูรณ์ไปด้วยดี ขอบคุณค่ะ